ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ของเพรงพรรณ channel ที่จะแบ่งปันหนังสือและเรื่องราวดีๆให้กับคุณค่ะ คุณเคยได้ยินตำนานเกี่ยวกับฤดูฝนบ้างไหม ตำนานที่ว่าอย่าออกจากบ้านในวันแรกของฤดูฝน หากไม่อยากเจอเขาและไม่อยากโชคร้าย และเพราะเรื่องเล่าขานเรื่องนี้จึงนำพาให้สรันได้พบกับเขา คนต้องห้ามของฤดูฝนที่มาพร้อมกับรองเท้าบูทและร่มกันฝนสีแดงในตำนาน สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เพรงพรรณจะขอนำนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างประทับใจมากมาแชร์กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นิยายเรื่องนี้มีความเกี่ยวพันกับฤดูฝน เพราะตัวเอกของเรื่องเขามากับสายฝนค่ะ มีชื่อเรื่องว่าฤดูฝนเมื่อกาลครั้งหนึ่ง หากใครจะหาความขำจากนิยายเรื่องนี้ เพรงพรรณก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าหาได้ยากมาก เพราะนิยายจะเป็นแนวกึ่งแฟนตาซีหน่อยๆ แล้วก็ค่อนข้างเรียกน้ำตาจากผู้อ่านได้หลายฤทธิ์ก่อนที่จะจบลงด้วยความตราตรึงและประทับใจค่ะ เอาเป็นว่าขนาดคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านอะไรแนวดราม่าดราม่าอย่างเพรงพรรณยังทำให้เพรงพรรณรู้สึกตราตรึงได้ยาวนานขนาดนี้ ก็นับว่าเป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องที่ชื่นชอบเลยทีเดียวค่ะ สำหรับเรื่องย่อของฤดูฝนเมื่อกาลครั้งหนึ่งนะคะ เหตุเกิดจากในวันแรกของฤดูฝน สรัน หนุ่มฟรีแลนซ์วัย ยี่สิบหก เกิดความหิวเข้าครอบงำจู่โจม จึงต้องออกจากบ้านไปหาอะไรกิน และแล้วตำนานต้องห้ามก็บังเกิดขึ้นกับเขา เพราะขณะที่ยังไม่ทันได้ก้าวพ้นประตูรั้วบ้าน สรันก็ได้พบกับรามิน คนต้องห้ามของฤดูฝนในตำนาน และการพบกันครั้งนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่งโชคชะตาของทั้งสอง ที่จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ในตัวนิยายนะคะ เท่าที่เพรงพรรณได้อ่านมา เพรงพรรณก็จะขอแบ่งคร่าวๆด้วยตนเองนะคะ ออกเป็นสามช่วงค่ะ ในช่วงแรกๆนะคะ โครงเรื่องของนิยายเนี่ยก็จะเน้นการเล่าเรื่องราวการพบกันระหว่างตัวสรันและรามิน ซึ่งเป็นการปูพื้นความสัมพันธ์ของตัวละครเอกทั้งสอง ว่าทำไมรามินจะต้องมาคอยตามติดสรัน ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีความน่ารักขำๆเล็กๆ เพราะว่าตัวพี่สรันนั้นเขากลัวผีจริงจังค่ะ แต่ว่าพอต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับรามินเนี่ยก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเอาตัวรอดได้ยังไง ก็นับว่าเป็น part ที่น่ารักน่ารักอ่านได้เพลินๆค่ะ พอเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ ตัวรามินเนี่ยก็จะนำพาคนอ่านไปรับรู้ปมเบื้องหลัง ก่อนที่รามินจะกลายมาเป็นบุคคลต้องห้ามของฤดูฝน ซึ่งจริงๆแล้วในนิยายก็จะมีคำเตือนไว้ว่า มีการใช้ความรุนแรงทั้งคำพูดและการกระทำ มีการฆ่าตัวตาย และมีวาจาที่ไม่สุภาพ ซึ่งคำเตือนนี้นะคะก็เกิดจาก part ปมเบื้องหลังของรามินล้วนๆค่ะ ซึ่งพออ่านแล้วก็ค่อนข้างเห็นใจในตัวรามินเลยว่าชีวิตเนี่ยผ่านอะไรมามากแค่ไหน เราก็อยากจะเอาใจช่วยให้รามินมีความสุขกับเขาเสียที ซึ่งในช่วงนี้นะคะ คุณผู้อ่านก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาแน่นแฟ้นขึ้น ระหว่างตัวสรันและรามิน จนกลายเป็นความรู้สึกผูกพันและขาดกันไม่ได้ไปเสียแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ เมื่อพบก็ต้องมีพรากจากนะคะ สุดท้ายรามินก็ไม่อาจที่จะอยู่เคียงข้างกับสรันได้อย่างใจหวัง และในตอนท้ายของช่วงที่สองนี้เองค่ะ ก็เป็นจุดที่ทำให้เพลงพันเนี่ยเสียน้ำตาไปกับสรันแล้วก็รามินกองใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ส่วนช่วงที่สามของนิยายนะคะ ก็จะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างตัวสรันและรามิน แต่ว่าทั้งสองคนนี้นะคะ เขาจะกลับมาพบกันได้อย่างไร และจะได้ลงเอยด้วยการอยู่คู่กันตราบนิรันดร์ดังใจหวังหรือไม่นั้น ก็ต้องรอให้ผู้อ่านทุกท่านมาลุ้นเอาใจช่วยด้วยกันแล้วค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ นิยายเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่เพลงพันชอบ แล้วก็ขอเก็บไว้ขึ้นหิ้งในตำนานเลยค่ะ รองจากเรื่องราคาไม่เท่ากับมูลค่า แล้วก็เป็นอีกเรื่องที่เพลงพันอยากจะให้มีค่ายสักค่ายนะคะ นำไปทำเป็นซีรีส์มากๆ เพราะมั่นใจว่าถ้าได้ทำออกมาเป็นซีรีส์แล้วก็คงจะเป็นอะไรที่ครบรสแล้วก็น่าติดตาม ไม่ว่าจะเป็นทั้งความรู้สึกเศร้า หน่วง แล้วก็อิ่มเอมใจไปพร้อมกันกับความรักความผูกพันระหว่างพี่สรันกับน้องรามินค่ะ หากใครชอบนิยายสายอบอุ่นหัวใจ แล้วก็มีภูมิต้านทานต่ออาการใจบางในบางช่วงนะคะ นิยายเรื่องฤดูฝนเมื่อกาลครั้งหนึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งผลงานที่เพลงพันอยากจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองหาอ่านดูค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เพลงพันจะนำนิยายอะไรมาแชร์กับเพื่อนๆอีกนั้น ก็รอติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ